สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอ ไข่เจียวผักรวม วิธีทำก็ดูตามเราไปเลยนะคะ ส่วนผสมก็คือเราจะวางให้ดู แล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเราจะเอาไว้ใต้คลิปนะคะ ไข่ไก่2 ฟอง ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ มะระนี่เราเอาไปแช่น้ำเกลือแล้วก็ลวกน้ำอุ่นล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้ ขมนะคะ แล้ว หอมซอย หลังจากนั้นเราก็ปรุงส่วนผสมรวมกันเลยนะคะ ก็ใส่ไข่ตีไข่ลงไปก่อน พอตีไข่เสร็จเรียบร้อยก็ ใส่พริกไทย ผักที่เตรียมซีอิ๊วขาวใส่ลงไป ผักที่เตรียมไว้ก็ใส่ลงไปเลย ใส่ครบทุกอย่างเลยนะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อให้ แล้วเราก็ใส่พริกแครอทเพื่อตกแต่งหน้าให้สวยนะคะ จะได้น่ารับประทานมากขึ้น เพราะว่ามีแต่ผักเขียวๆเราก็ไม่อยากทานเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนๆ แล้วก็ ต้องให้ร้อนเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ากระทะไม่ใช่เชฟรอน เราไม่ชอบใช้กระทะเชฟรอนนะ ยังเป็นกระทะรุ่นเก่าอยู่ มันชิน มันชิน ค่ะ หลังจากนั้นก็เทเครื่องปรุงส่วนผสมลงไปได้เลย ต้องรอให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ ถึงจะพลิกตัวได้ เพราะว่าไม่งั้นจะเละหมดเลยเนี่ยค่ะ ก็พลิก ตัวออกมา แล้วก็ต้อง รอไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆนี่หอมกรุ่นแล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะทำวิดีโอใหม่ๆมาให้รับชมอีก ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่